ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เช้าวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ห่างหายไป สองสาม มื้อนะครับติดฝนนะครับ เรื่องมีปัญหากันเลยบ่ได้อัปเดตราคาควายให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ เอามื้อนี้เช้าวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพ่ออยู่ตลาดบ้านทุ่มหรือว่าบ้านเหล่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายกันนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในเด้อครับเด้อ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะครับแต่มีควายเข้ามาเรื่อยๆอยู่ นะครับเดี๋ยวเชิญเข้าไปฟังราคาควายนะครับเนาะ ผู้น้อยทีเนี่ย
แม่นครับแม่น
ผู้น้อยเปิดหัวผู้น้อย ผู้เอาไป ขุนไปเลี้ยงเนาะคุ้มฝูงก็ได้เช็คสัตว์ก็ได้นี่ ผู้น้อยคู่นี่นะครับตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทต่อได้ ต่อได้ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยง
ค่ากันได้ครับ
ไปเลี้ยงกินยาได้ครับเด้อไปเลี้ยงกินยาอ้วนมากก็มาขายราคาหนึ่งอีกครับนี่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับกำลังซื้อครับกำลังได้หกเจ็ดเดือน
ของ กล้วยหกเจ็ดเดือนนั่นแหละของห้อยเชิดสวรรค์บ้านหน้าฟาร์มบ้านเกาะเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่สาม
เก้าสี่สาม
สี่ห้าเก้าแปด
สี่ห้าเก้าแปดห้อยเชิด
พ่อครับ
ห้อยเชิดบ้านข้อเนาะสวรรค์บ้านหน้าฟาร์มเอาได้เบอร์โทรลองโทรสอบถามเราลองเบิ่ง รายละเอียดนะครับเอาจากโชคคนหมานได้อ ผสมไปครับนี่ ครับมันมันสูงเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสามยี่ห้า ร้อยยี่สิบบวกนี่ละแม่สาวพร้อมผสมครับ เล็บก็มีปัญหา หน้าตาดีครับเขากว้างดีอยู่อัตลักษณ์ดีอยู่ สภาพร่วมดีอยู่นะครับบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะ บ่มีตำหนิหยังอันนี้เราว่าพร้อมผสมแล้วแม่สาว สูงร้อย ยี่สิบกว่านี่ล่ะสูงร้อยยี่สิบกว่า เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่ เปิดราคาไว้สองหมื่น สามพันเพ สองหมื่นสามพันบาท ยังบ่ทองเนาะยังบ่ผสมเนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าสาม สามแปดหนึ่ง สองเก้าสี่สามห้อยยังเนาะครับ ห้อยอ้วนอำเภอใดครับ อ๋อห้อยอ้วนโกสุมเนาะเอาสุกโชคกันหมานเด้อเรามาตะไก่ครับเอาสุกโชคกันหมานห้อยอ้วนครับผมครับ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่นะของพอยอดเฮา เบิ่งข้างหน้าลูก เล็บ ดีบ่มีปัญหาหยังควายสูงประมาณร้อย สามสิบ ร้อยสามสิบบวกเนี่ยละ นะครับ อันนี้แม่สาวเนาะพอเนาะ เป็นลูกพ่อใดครับนี่
พ่อไงเนี่ยขวัญ
โอ้เป็นลูกใหญ่เมืองขอน ควายอายุเท่าไหร่ครับปีเท่าไหร่พ่อ
ปีกวนนี่แหละ
ปีกว่าๆเนี่ยสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่ สาม
สามสิบแน่นี่แหละสามสิบ
ร้อยสามสิบแน่นี่แหละเราว่า
สองสามสิบสามนี่แหละเดิน
นะควายปีกว่าๆเป็นลูกใหญ่เมืองขอนนะครับ อันแม่นางนี่เปิดไว้เท่าไหร่พ่อนี่
เปิดไว้ ห้าหมื่นห้าไหม
แม่นางเปิดไว้ห้าหมื่นห้าเป็นลูกใหญ่เมืองขอนนะครับหน้าตาดีนะครับบ่มีตำหนิตีก้นอย่างเนาะพ่อเนาะ
นี่ไม่จะเป็นที่แหละ
เล็บ นะครับเล็บ
โอ้นี่เรื่องเขาซื้อมากก็เรียบ
เล็บบ่มีปัญหาหยังหน้าตาดีอันนี้แม่เพิ่นนี่พ่อเนี่ย
แม่เพิ่น
อันนี้แม่ เป็นควายลูกลูกสามในท้องนี่พ่อ
สามในท้อง
ในท้องทับพ่อใดครับนี่
ครับไปบางอย่างช่วยเจ้า
อ่าในท้องทับทับลูกใหญ่เมืองขอนเนาะ
ว่าว่าเป็นลูกในมือขวานตัวนั้นแม่ตัว
ตัว
ไปขายแกน
โอ้ โอ้ในท้องทับอัน
ลูกเขาดินดิ
บ่ครับบ่ในท้องทับ
ลูกบอกอีหยัง
ในท้องทับไอ้ควายพ่อพันธุ์คุ้มฝูงของพ่อของพ่อเล่านี่นะ นะ เป็นควายลูกสามในท้องมันสูงเท่าไรพ่อนี่แม่นี่เป็นสูงเท่าไร
สามสิบกว่า
ร้อยสามสิบกว่าสามสิบห้าบวกอยู่ดอกครับนะ
ห้าสามสิบหก
สามสิบห้าบวกอยู่ดอกครับ หน้าตาดี วงเขา ดีอยู่นะครับเบิ่งเขาหางช่วงท้ายเพิ่นลองเบิ่ง นะครับ โอ้ท้ายหนาตันดีหางงอน้อยนึงหางเขินน้อยนึงเล็บบ่มีปัญหาหยังนะครับเล็บบ่มีปัญหาหยัง ครับเล็บบ่มีปัญหา
เปิดไว้
คู่นี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็พอ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะพอเนาะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ ศูนย์แปดหก แปดห้าแปด หกสองสองหนึ่งพอยอดบันหินลาดเนาะ ผู้ใดได้เบอร์โทรลองโทรสอบถามพอยอดบันหินลาดลองเมืองเด้อคู่นี้แม่ลูกเราเปิดไปแสนเดียวนะครับเอาโซ่ๆมาเด้อพอครับ วันนี้อาทายแน่นี่ แม่ลูกลูกผู้
แม่ลูกผู้ครับ
แม่ลูกผู้แม่มัน
ซื้อสามซื้อสามแถมสองครับในหาตัวเลย
แม่มันแม่มันสูงเท่าไหร่ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเป็นควายลูกสามในท้องเนาะ
แม่นครับผม
ลูกสามในท้องแม่มันท้องได้เดือนแล้ว
แม่ท้องเจ็ดเดือนครับ
ท้องพ่อใดครับนี่ แม่ท้อง
โอ้ใจเลยครับบัดนี้
แม่ท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว ท้องพ่อรับจ้างทับน้ำบ้านเท่านี้ล่ะ
แม่นครับ
เป็นลูกตัวผู้แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
แม่ลูกเปิดไว้หกหมื่นครับผม
แม่ลูกเปิดราคาไปหกหมื่นลูกตัวผู้แต่ว่าแม่ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วในท้องนะแม่ลูกเปิดไปหกหมื่นเนาะ แม่ลูกเปิดไปเท่าไหร่ก็ หกหมื่นอันนี้ที่อีกแม่นึงอ่ะ
มีแม่
แม่ แม่ท้อง
ท้องเหมือนกันครับ
ผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วแม่นี่สูงร้อยสามสิบห้าบ่ที่เพิ่นวัดกัน
แม่นครับผม
สูงร้อยสามมาท้องได้อีกเดือนแล้วครับนี่
หกเดือนครับ
ท้องได้หกเดือนแล้วแม่นี่นะครับเล็บบ่มีปัญหานะเล็บบ่มีปัญหาหยัง บั้นท้ายเขาหางดี ครับ แม่นี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นห้าครับผม
แม่นี่เปิดราคาไปสี่หมื่นห้าพันบาท เอาขอเบอร์โทรหนะครับนี่
เดี๋ยวโทษศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามหกแปด
สามหกแปด
หกแปดสี่สาม
หกแปดสี่สามห้อยแบงกระนวล
ครับผม
ห้อยแบงกระนวลเด้อได้เบอร์โทรลองโทรสอบถามรายละเอียดลองมึงเอาโชคโชคกันมาเด้อห้อยแบงเด้อ
ครับผม
ครับ ก็ของแม่สาวน้อยของเสียอ้วนเรา แม่สาวน้อยลูกพ่อใดครับนี่
หลานเบิ่มพันล้านครับ
หลานเบิ่มพันบานสูงเท่าใดก่อนนี่
สูงร้อยสิบแปดสิบเก้าเนี่ย
สูงร้อยสิบแปดสิบเก้าคุ้ยก็สิประมาณเจ็ดเดือน
ได้ได้ก็เข้าเดือน
คุ้ยคุ้ยเก้าเดือน คุ้ยเก้าเดือนหลานเบิ่มพันล้านสูงร้อย สิบกว่าเกือบร้อยยี่นี่แหละเราว่านะครับเล็บงามดี นะครับเอาหน้าเขาเปิดดีนะครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นเก้าพันครับ
แม่นี่เปิดราคาไปสองหมื่นเก้าพันบาท เป็นหลานเบิ่มครับเขาหางโอ้หางเงาเลยเขาดีนะครับ แม่นี่เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะ ครับผมเอาได้แม่ได้อีกครับแม่นี่ไม่อีก แม่นี่แม่สาวน้อยอีก
สาวน้อย
แม่สาวน้อยสูงเท่าไหร่ก็สูงเกือบร้อยยี่สิบคือกันนอนแม่นี่
นี่คือ ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ครับผม
เป็นควายสายใดครับนี่
ขายกันครับหลาน
หลานเบิ่มพันล้านบ่ตัวนี้กับหลานเบิ่มพันล้านคือกัน เขาหางใหญ่ดี คู่หางงามนะครับเล็บบ่มีปัญหา เล็บบ่มีปัญหาหรอกครับสีดีดีครับไฟ ไฟหน่อยนะครับสีดีแม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นห้าครับ
แม่นี่เปิดไปสองหมื่นห้าพันบาทนะแม่นี่เปิดไปสองหมื่นห้าพันบาทครับไดเอาแม่ใดครับบัน
ดีครับนี่ฝันครับ
ขวัญเพิ่น ขวัญ พัดดอกมะล่าเพิ่นงามครับแม่น ชิ่งดีกล้วยหน่อยสองตัวเอาได้ตัวใดไม่อีกที่นี่ตัวนึงอีกของเจ้า ตัวนี้เอาได้ตัวนี้
อย่างนั้นครับนี่
ตัวนี้ร้านเก่าจะเลื่อนแล้วว่า สูงเท่าไหร่วะครับนี่
ที่นี่ร้อย ยี่สิบสี่
แม่นี่สูงร้อยยี่สิบสี่
ครับร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
แม่นี่สูงร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่าเป็นหลานเก่าจะเลื่อน แข้งขายาวดี
สูง
หน้าเขากว้าง
ร้อยสี่สิบห้า
หน้าเขากว้างนะครับหน้าเขากว้างดี ควายก็สิประมาณจักเดือนครับนี่
ไว้ปีแล้วครับได้ปี
ควายปีเรื่อยๆแล้วล่ะนะควายปีเรื่อยๆเนี่ย
สิบสามเดือน
ครับควายสิบสามเดือน เขาหางงามดีนะขนหางยาวเลยเขาเป็นล้าน เป็นล้านเก้าจะเลื่อนเนาะ
ครับผม
แม่นี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่ก็เปิดไว้สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
แม่นี่เปิดไปสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่นี่สองหมื่นเก้าพันแม่น้อยเนี่ยเปิดไว้สองหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นห้า
แม่สองแม่สองหมื่นห้าแม่นั่นก็สองหมื่น
สองหมื่นเก้า
เนี่ยแม่สองหมื่นเก้าที่เอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดเอาห้อย ห้อยอ้วนชุมแพเด้อสามตัวนี่ลองโทรสอบถามรายละเอียดน้ำห้อยอ้วนลองเบิ่งครับ ค่าส่งค่าบ่ส่งเรามีรถรับส่งอยู่ดอก เอาโชคๆกันมาเด้อสิอ้วนเด้อครับผมครับครับ แม่นาง แม่จำบ่ได้ลูกมานำ สูงกว่าประมาณร้อยร้อย ผ่านลูกมาตัวหนึงแล้วผ่านลูกมาตัวหนึงแล้วมีตำหนิคือ หางขาวเล็บยาว ตำหนิคือหางขาวเล็บยาวนะครับอันนี้ควายบ่ได้ล้างได้ซื้ออิหยังดอกเราว่า ครับอันนี้ท้องไปครับนี่ อันนี้บ่ฮู้จักว่าท้องบ่ท้องราคาบ่ท้องเปิดราคาไปเท่าไหร่ลุงนี่ เปิดราคาไปสองหมื่นห้าพันบาทเอาขอเบอร์โทรเนี่ย ขอเบอร์โทรนะ สองหมื่น ศูนย์แปดเจ็ด หกสี่ศูนย์ สองสี่แปดสอง ห้อยแหลมบ้านวังต่อเนาะ ห้อยแหลมบ้านวังต่อเด้อสองหมื่นห้าได้เบอร์โทรสอบถามรายละเอียดราคากับเราลองเบิ่งครับผมครับ เพราะว่าแม่จำผ่านลูกมาตัวหนึ่งแล้วเราว่าเราเปิดราคาไปสองหมื่นห้าพันบาท มีตำหนิคือหางขาวเล็บกระเหี้ยวนะครับ ผู้ใดบ่ ติดอิหยังก็เอาไปปล่อยเลี้ยงทิ้งไว้นะครับสองหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่นี่เด้อครับ แม่ลูกลูกผู้ลูกผู้
ค่าเท่าไหร่ก่อนพี่
แม่ลูกลูกผู้แม่หางเงี้ยว แม่หางเงี้ยวดีดี
มันนะเด้
แม่แม่ที่ท้องได้เดือนแล้วครับนี่ แม่เพิ่นรับประกันท้องบ่มั่นใจเอาไปตรวจนะครับแม่สูงประมาณร้อย แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าเนาะ แม่สูงร้อยยี่สิบกว่าเป็นควาย ลูกแรกคือลูกสอง ลูกสองในท้อง ลูกสองในท้องเป็นลูกตัวผู้แม่ลูกเปิดราคาไปเท่าไหร่พอ แม่ลูกเราเปิดราคาไปสี่หมื่นสี่พันบาทเอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์เจ็ด หกห้าหนึ่งสามพ่ออย่างเนาะครับ พ่อโพน บ้านใดครับนี่ บ้างกรุงอำเภอ อำเภอโกสุมเอาพ่อโพนอำเภอ ไออำเภอโกสุมนะครับได้เบอร์โทรแม่ท้องแล้วลูกตัวผู้ในท้องก็ให้เรารับประกันท้องให้เราก็ตรวจท้องกันก้อนในซื้อที่ขาย นะครับส่งฟรีแล้วว่ามาตะโกสุมเอาทุกโซ่คนหมานะพ่อ ได้ขายบ่ครับ เอา แม่สาวเนาะ แม่สูงก็สูงประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบนี่แหละครับ เกือบร้อยสามสิบนี่แหละสูงดี เล็บบ่มีปัญหาอย่างนะครับ เขาหางช่วงท้ายดีอยู่
มันมีค่าน้ำมันนะพ่อบ่ได้ไปค้าดอกไว้มันบ่เป็นขี้ไร่ว่ามันแถวน้ำนมมันได้จะเก็บ
เขาหางช่วงท้ายดี เจ้าน้ำนมสูงเท่าไหร่ครับเกือบร้อยสามสิบ
โอ้ยร้อยสามสิบกว่าเว้ย
ร้อยสามสิบบวกปะเนี่ยเราว่ากล้วยร้อยสามสิบบวกเล็บบ่มีปัญหาเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับปลาเนี่ย
เอาที่ขายแล้วเท่าเจ็ดเนี่ย
เราเปิดราคาไว้
เออควายราคาหกหมื่นเจ็ด
เราเราเปิดราคาไว้สองหมื่นเก้านะสองหมื่นเก้า แต่ว่ามองเสียวก็มีดอก
แถววันนั้นได้รถ
แม่นั่นเด้ครับ
แม่นั่นเท่าเจ็ด
แม่นี่ไว้เศร้าจิต แม่ดาวกระจาย เป็นกล้วยแม่จำ ดาวกระจายเป็นไปสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทครับแม่ เล็บพอมีปัญหาอย่าง เราเป็นมือปัญหาเป็นกล้วยแม่จำ สองหมื่นเจ็ดพันบาท เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับป๋า
เอาเจอบ่ได้ดอกกันเบอร์โทรเจ้าน่ะคือเขา
ห่วย เอาเบอร์โทรผมก็ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่พอนนนะครับพอนน เอาโชคโชคมันหมานครับซื้อขายกันไปเท่าไหร่ครับนี่ เปิดราคาไปสามหมื่นห้าพันบาทแม่ท้องท้องได้อีกเดือนแล้ว
สี่เดือนครับ
ท้องได้สี่เดือนแต่ว่าบ่ได้เอาบ่ได้เอาบ่มีลูกมานะมันบ่เนี่ย ได้มากตัว ได้ละตัวหนึ่ง มามา อันนี้แม่นี่ ท้องได้สี่เดือนแล้วแล้วว่า ท้องสี่เดือนแล้วนะครับ ท้องได้สี่เดือนเพิ่นบ่ได้เอาใบมา สูงประมาณ ร้อย สามสิบได้ยี่ดอกครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ ท้องสี่เดือน ก็ไปไทย แม่นี่ก็ท้องตี แม่นี่ท้องว่างแม่นี่ก็สูงประมาณร้อย สำคัญนี่ละแม่อีกแม่หนึ่งท้องว่างแล้วว่าแต่ว่าแม่นี่ท้องแม่นี่เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
สามสิบห้าให้กัน
สามสิบห้าคือกันยังบ่ท้องเนาะแม่นี่เนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สามสามศูนย์สอง
สามสามศูนย์สองห้อยหยังเนาะครับ ห้อย
ไผ่ข้ามครับ
ห้อยข้ามอำเภอใดครับ
บ้านฝางครับ
บ้านฝางห้อยข้ามอำเภอบ้านฝางเอาได้เบอร์โทรต้องโทรสอบถามเรามึงเด้อเอาโทรโทรมานะห้อยข้ามเด้อ
ป้า ไอ้ที่มาใส่ว่าเป็นดอกไว้นี่ก็ใส่ไว้เมื่อผมใส่
ปั่นเงินกันแล้ว
ปันกันแล้ว
อยู่หลายๆคนละให้ผู้เดียววันนี้แม่
เออ โอ้ว่าไงนี่แม่
พ่อใหญ่นี่
นักจริง
จะได้ซื้อนมมาไว้ตัวมั้ย
เอามาเอาห้าสิบบาทมาคนจะไปร้อยโอ้เอาไปร้อยมาคนจะเอาห้าสิบบาท เอาตีเอาตีตีตี
เอา แม่สาวน้อยเห็นบ่ป้านี่
นี่
สูงร้อยยี่สิบบวกนี่แล้วเนาะนี่
บ่ทันได้สู่ทำได้ผู้เจ้านายบ่ทันได้
เรียบบ่มีปัญหาหยังเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดค้าไว้ยี่สิบห้าร้อย
เปิดราคาไว้ยี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม
สองหมื่นห้าร้อยสองหมื่นห้าพันห้าร้อยพ่อใหญ่วี่นับเงินซุมือ
นับเงิน
ใส่แม่ไหนครับแม่จ้อยที่แม่นึงครับ แม่จ้อยเนี่ยสิบสองห้าร้อย แม่จ้อยเนี่ยสิบสองห้าร้อยเป็นดอกไปใส่หญ้าไว้เยอะนะครับ ผู้ใดหัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไหม แม่จ้อยเปิดเลยสิบสองห้าร้อย พ่อใหญ่วี่บ้านผม เด้ เอาขอเบอร์โทรนะครับนี่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
สามสองหกสอง
สามสองหกสองห้อยวี่บ้าน
บ้าน
บ้านทมเนาะแม่นี่เปิดเท่าไหร่ก็
ยี่สิบห้า
แม่นั่นเด้แม่พร้อมเด้
สิบสองห้าร้อย
ไม่สิบสองห้าร้อยพ่อใหญ่วี่นับเงินชูมือแล้วว่าเอาผู้ใดสนใจลองโทรสอบถามรายเบียก็พอวี่ลองมึง เอาโชคๆกันหมานนะครับพอวี่เด้อ พ่อแม่ลูกโค้งสร้างใหญ่ครับลูกปูนป่ะนี่
ลูกปูว่า
ลูกปูลูกพ่อใดลูกปูน
ลูก ว่าลูกคุ้มฝูงครับ
ลูกคุ้มฝูงลูกประกันอิหยังก็ อยู่บ้านเต
ว่าครับ ของพระเจ้าครับ
แม่มันเป็นลูกใด
แม่นี่ลูกสี่นี่
แม่ลูกสี่แม่สูงเท่าไรครับร้อย
ร้อยสามสิบเก้าสี่สิบ
ร้อยสามสิบเก้าสี่สิบแม่ท้องไปนี่
แม่ท้องครับ
แม่ท้องอีกแล้วท้องบักใดท้องโตพ่อพันธุ์อยู่บ้านสิแม่
ท้องดำอยู่บ้าน
ท้องพ่อดำอยู่บ้านนะครับ แม่สูงร้อยสามสิบเก้าเป็นควายลูก สี่ลูกหาในท้องนี่นะนะลูกสี่ลูกหาในท้องเปิดราคาไปเท่าไหร่นี่ เปิดราคาไปห้าหมื่นเก้าพันบาทห้าหมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกปูนะครับเอาขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดครับ
ห้าแปดแปดเจ็ดห้อยต้อมบ้านหินตั้งเนาะ เอาได้เบอร์โทรลองโทรสอบถามเบิ่งลองเรียนลองเบิ่ง แม่ลูกปูลูกกับ ตัวผู้แม่ท้องอีกแล้วในท้องนะครับโครงสร้างใหญ่ดีสูงร้อยสามสิบเก้านะเอา โชคโชคกันมาเด้อทำเด้อ